Put your dreams away for now. I
สวัสดีค่ะ กันดาสายทุ้มบรรณาธิการความงามนิตยสารแมรี แคลร์นะคะ คือกันดาได้ตะลุยทดลองผลิตภัณฑ์นะคะ กว่า 700 ชิ้นของงาน Marie Claire Best Beauty ก็ได้ค้นพบหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ถูกใจจริงๆนะคะ แม้แต่ให้จะพูดคนเดียวเนี่ยก็เขินไปหน่อยนะคะ วันนี้ก็เลยเชิญน้องสาวสุดสวยค่ะ เป็นคนที่เคยทดลองผลิตภัณฑ์สุดยอดนี้มาแล้วเหมือนกันนะคะ นั่นคือน้องจินนี่นะคะ สวัสดีค่ะ น้องจินนี
สวัสดีค่ะพี่กันด่า
แอบรู้มาว่าน้องจินนี่เนี่ยเป็นคนดูแลตัวเองดีมากๆเลยคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ เพราะว่าร่างกายนะคะก็ต้องการอาหารบำรุงค่ะ เช่นเดียวกับความสวยความงามเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่มันค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเส้นผมนะคะ
อ๋อแล้วน้องจินนี่ดูแลรักษาเส้นผมยังไงบ้างคะ
บางคนนะคะก็ไปทำทรีทเมนต์ทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่สำหรับเจนนี่นะคะเจนนี่คิดว่าการให้สารอาหารกับเส้นผมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทุกๆเช้าค่ะ เพราะว่าทำให้เส้นผมเนี่ยดูอิ่มแล้วก็ดูสวยตลอดวันค่ะ
อ๋อแล้วอิ่มสวยนี่เป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ก็คือเส้นผมเนี่ยก็ต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ทุกๆเช้าเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เจนนี่อินกับ Dove Daily Hair Vitamin มากๆ เพราะว่ามันใช้ง่ายมากๆค่ะ แค่บิด แล้วก็บีบ แล้วก็ลูบค่ะ แล้วส่วนตัวแล้วพี่กันดาปลื้ม Dove Daily Hair Vitamin ตรงไหนคะ
จะให้ความสำคัญกับส่วนผสมพิเศษ อย่างแรกเลยเป็นวิตามิน
อืม
E นะคะที่ช่วย
ค่ะ
บำรุงรักษาเส้นผมให้สวยงาม ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักใน Dove Daily Hair Vitamin นะคะ
อืม
ส่วนที่2นี่จะเป็นน้ำมัน Argan Oil
อืม
ช่วยให้เส้นผมเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ส่วนที่3สุดท้ายเลยจะเป็นน้ำมันแร่
อ
อันนี้เนี่ยก็คือจะมีความพิเศษตรงที่ว่าช่วยปกป้องผมนะคะ
ืม
เคลือบเส้นผมนะคะ ปกป้องจากความร้อนไม่ใช่เป็นความร้อนจากแสงแดด หรือว่าการจัดแต่งทรงผมทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะนิดนึงนะคะพี่กันดาพอดีผมเจนนี่นะคะไม่ค่อยมันค่ะแต่ว่าเพื่อนเจนนี่บางคนเนี่ยผมมันมากๆเขาอยากจะทราบว่าถ้าใช้ Dove เนี่ยมันจะใช้ได้ไหมคะ ถ้าสำหรับผมมัน
ใช้ได้สิคะ เดี๋ยวพี่จะลองให้น้องจินนี่ดูนะคะ เราจะเช็ดข้างที่เป็นน้ำมันมะกอกก่อนนะคะ
อืม
ทิ้งคราบมันไว้เยอะมาก ส่วนอีกด้านหนึ่งใช้โดฟความมันไม่มีเลย
โหดีมากๆเลยค่ะแบบนี้แสดงว่าเส้นผมแบบไหนก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไม Dove Daily Hair Vitamin เขาถึงชนะรางวัล Marie Claire Best Beauty ของเรานะคะ
โอ้โหฟังพี่กันดาพูดมาขนาดนี้นะคะยิ่งเน้นย้ำความคิดนะคะว่าผมคนเราเนี่ยต้องการสารอาหารบำรุงทุกวันค่ะ
ดีแล้วค่ะ ถ้าเกิดรักเส้นผมนะคะ ต้องลูบอาหารผมทุกเช้าเลยค่ะ วันนี้นะคะ กันดากับน้องเจนนี่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดต เจอกันคราวหน้าได้เลยค่ะ